เป็นไงล่ะวันนี้เตรียมช็อปกันเลยนะ มีครบจบ
อยู่แล้วจ้าอยู่แล้วจ้าอยู่แล้วช็อปอยู่แล้ว
เต็มที่ นี่เล็งไว้เยอะอุ้ยอยู่หน้าหมูเลยเธอส่วนตรงนี้เกลือโอ้โห่
ใช
ย่าชอบมาก
สวัสดีค่ะ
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 พบกับพวกเราผู้หญิง
ผู้หญิงยก
ผู้หญิงยกกำลัง
ยกกำลังแจ๋ว
กำลังแจ๋ว
แจ๋ว
ของย่าคืออะไรคะ
เกลือจากบ่อเกลือนะเกลือภูเขาอ่ะปกติเราเคยกินเกลือทะเลอันนี้เป็นเกลือภูเขาจากจังหวัดน่าน
ค่ะส่วนของบูมนี่ลงใต้หมูย่างเมืองตรังคุณถัดไปน้อยหน่าน่ากินมากปากช่อง
แน่ จ้ะ อยากกิน เนอะเนอะดีเนอะ
ดูดี
เออ
เยอะแยะวันนี้คือของแบบเป็นสินค้า
อ่ะ
GI ของคุณแม่ก็มีกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
กาแฟเทพเสด็จค่ะ
ใช่
อ่าฮะ
มามีหมด
หรือจะเป็นพริกไทยเมืองตรังนะคะ
ถูกต้องค่ะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของสินค้า GI ที่ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จริงๆมีอยู่ทั่วประเทศแบบทุกจังหวัดเลยวันนี้เรายกมานะคะรวบรวมมาแต่ว่าในงานเขาจะมีทั้ง216
ถูก
อย่างงานนี้ขาช็อปต้องมาสินค้า
ถูกต้อง
GI ของดีของเมืองไทยเรานี่แหละ
ใช่แล้วเล่าให้ฟังก่อนบางคนยังสงสัยเอ๊ะคำว่า GI คืออะไรนะคะ
ค่ะ
GI คืออะไรคะคุณแม่
ใช่ GI คือเป็นสินค้าที่มีอัตลักษณ์ที่เกิดจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง
ค่ะ
จ้ะ
นะมีความเชื่อมโยงกับดินน้ำอากาศรวมถึงภูมิปัญญาของแต่ละพื้นที่ทำให้สินค้า GI เป็นเหมือนแบรนด์ของท้องถิ่นนั้นๆสรุปก็คือสินค้า GI เป็นสินค้าที่ผลิตได้จากท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งเท่านั้นนะคะโดยมีลักษณะหรือรสชาติเฉพาะที่สินค้าแบบเดียวกันของท้องถิ่นอื่นไม่มีและเลียนแบบไม่ได้
ถูกต้องและการขึ้นทะเบียนของ
GI
GI เนี่ยนะคะมีประโยชน์กับทั้งทางผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะเพราะสินค้าที่ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยผู้ผลิตแหล่งอื่นที่ผลิตสินค้าแบบเดียวกันเนี่ยก็จะใช้ชื่อ GI เนี่ยกับสินค้านั้นๆไม่
ไม่ได
ไม่ได้
ได้
้
ไม่ได้
คุณและก็รวมไปถึงเนี่ยช่วยยกระดับรายได้ท้องถิ่นนะคะและยังทำให้ผู้ผลิตเนี่ยต้องรักษาคุณภาพมาตรฐานของสินค้าส่งผลให้ได้ขยายการแบบว่าตลาดนะคะได้ทั้งในประเทศเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยส่วนผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจในการซื้อสินค้ามากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าสินค้า GI เนี่ยมีตรารับรองค่ะที่ติดไว้ที่สินค้าเลยการันตีนะว่าเป็นของแท้จากแหล่งผลิตนั้นแน่นอน
อย่างวันนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือเกลือภูเขา
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณอ้นค่ะ
อ้น
สวัสดีครับ
คุณอ้นนี่คือมา
คุณอ้น
สวัสดีครับ
จากน่านเลยนะคะ
ใช่ครับมาจากน่านครับ
ของเรามีดีเอกลักษณ์ GI ตรงไหนคะ
ก็คือเราจะเป็นเกลือภูเขาแห่งเดียวในโลกนะครับแล้วก็
อืม
เป็นเกลือที่มีอายุมากกว่า800ปีตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยครับ
โอ้
หืม
ใช่ใช่บ่อ
บ่อนนั้นยังอยู่
ยังอยู่ครับปัจจุบันก็สามารถไปเที่ยวกันได้คนที่ทานรักสุขภาพทานคีโตอย่างเงี้ยครับสามารถทานดอกเกลือนี้ได้
โอ้ อืม
ครับดอกเกลือตัวนี้จะอร่อยมากในเมื่อผสมกับสเต็กหรือว่ากาแฟที่
ค่ะ
นี่
ทางทานอยู่
คือมันจะนวล
นี่ที่ชอบครับ
เดี๋ยว
อ่ะมันจะกลมกล่อม
อันนี้ก็คือใส่เกลือ
กาแฟเกลือ
ใส่เกลือครับ
เกลือใส่เกลือ
คุณมันไม่ได้เค็มนะมันไม่ได้กินเข้าไปแล้วแบบ
มันนัวมันนัว
เค็มอย่างเงี้ยมันนัวมันจะทำให้มีจริงๆแล้วมันแบบว่า เค็มต้นแต่ปลายหวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
เป็นอย่างนั้น
เอาเป็นว่าใคร
มันจะ
อยาก
สนใจ
กลมกล่อม
อยากได้
สินค้าจะต้องไปซื้อทางช่องทางไหนยังไงคะ
ค่ะ
ช่องทางเราก็เบอร์โทรศัพท์เลยครับก็ 0822461445 หรือ Facebook ง่ายๆเลยครับกอเกลือ
คุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
คุณโต้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือมันทำให้กาแฟที่ไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอ่ะเลิศมาก
ดีมากดีมาก
อร่อย
ถัดมาดีกว่าร้านนี้ค่ะโด่งดังมากๆนะคะหมูย่างเมืองตรังค่ะซึ่งบอกเลยว่า
ค่ะ
GI แน่นอนเพราะว่าดังมากคุณ
เอกลักษณ์
คุณโต้
โต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ทำไม
ยังไงคะ
ครับ
หมูย่างเมืองตรังเป็นเอกลักษณ์
ที่ ร้านนี้
เอกลักษณ์ของเรา
ของเรา ค่ะ
ของร้านของเรานะครับตัวหมูย่างจะมีความ หวานน้อยนั่นคือเอกลักษณ์หลักของตัวหมูย่างครับและมีหนังกรอบสีทองอลามเราจะใช้ตัวอายุหมูเนี่ยประมาณ3เดือนน้ำหนัก
ค่ะ นี่
60-70 โลเพื่อให้มีความมันใน ตัวเนื้อหมูนั้น
อืม
พอดิบพอดีในการย่างให้มีความกรอบ
เนี่ย
อร่อยมาก
เนื้อนิ่มครับ
เนื้อคือกำลังพอดี
ฉ่ำ
แล้วหนังต้องสีทอง
คุณโต้ฝากหน่อยเผื่อว่าใครไม่ได้ไปเมืองตรังแล้วอยากได้
ใครอยาก สั่งซื้อได้ไหม
สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage นะครับโกด้วงหมูย่างตรังและเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ค่ะ
0644758570 ครับ
ค่ะ
ช่วย
ขอบคุณมากคุณโต้
ครับ
ค่ะ
ช่วยเลาะแต่หนังให้บุมครึ่งตัว
อุ้ยบูมแต่เนื้อเขาก็อร่อยมาก
โอ้ย
ดิฉันชอบหนังทองมาก
ไป ถัดมาเป็นเรื่องราว
อร่อยมาก
ครับ
ของผลไม้ค่ะใครไปปากช่องตอนนี้กำลังหน้าหนาวด้วย
จริง พี่ดาวทุกครั้งที่แพทไปเขาใหญ่ปากช่องแพทติดกลับมา
ต้องซื้อเหมือนพี่ดาวเลยนี่คือน้อยหน่านะคะปากช่องอยู่กับ
ใช่ค่ะ
พี่แมวสวัสดี
คุณแมว
ครับ
ค่ะพี่แมว
พี่แมวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
พี่แมวเป็นคุณสมบัติยังไงคะเราถึงได้ GI น้อยหน่าปากช่อง
เนื้อเยอะนะฮะอย่างนี้ฮะ
นี่คุณดู
เม็ดลูก
หาเม็ด
เม็ด
ใหญ่
ไม่เจอเลยอ่ะดูดิ
น้อยครับ
เม็ดน้อยเนื้อเยอะ
เป็นเนื้อนาหนัง
น้อยหน่าหนัง
แล้วก็ เวลาจะทานก็เอามีดผ่าแล้วก็ปอกก็แช่เย็นอร่อย
เราแค่แคะเม็ดออก
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อเหรอ
เหมาะกับการส่งออกครับ
ค่ะ
แล้วสีแบบไหนมันถึงทานได้แล้วหรือยังคะ
ต้องนิ่ม
อันนี้มันต้องนิ่มครับมันต้อง
มันต้องนิ่ม
อัน
นิ่ม
หน่อย
นี้เพิ่งเก็บเมื่อวานพี่เขาบอกว่าเพิ่งเก็บเมื่อวานยังไม่มีอันไหนทานได้เลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เราเป็น GI นานหรือยังคะพี่
ใช่ฮะ อันนี้ GI มา2 ปีแล้วครับ
2 ปี
ปีแล้ว
ครับผม
อันนี้เรามาจากไร่อะไรคะ
แซ่บไล่คุณแมวครับ
ไล่คุณ
ไรคุณแมว
ไร่คุณ
แมว
เนื้อมันจะเป็น
ครับ
แมว
ไงพี่มันจะหนึบมันจะไม่เละเหมือนที่เราเคยกิน
หนึบใช่ใช่ใช่ฮะเนื้อหนึบ
อืม
ครับเพราะว่าเป็นเนื้อหนาพันธุ์ลูกผสมนะฮะ
อ่า ค่ะ
มีหลายสายพันธุ์เหมาะกับการส่งออกครับครับ
อยากกินอ่ะ
ไร่นายหญิง
ส่งทั่วประเทศไหมคะส่งได้เลย
ครับ นะฮะ ส่งครับส่งครับ
ส่งทั่วประเทศ
ส่ง
นี่ไง
ได้เลย
ไร่ในหญิง
เขาจะจัดส่งเป็นแบบนี้
นี่ฮะอย่างนี้ฮะ
เป็น
ของ
เนี่ยใส่ กล่อง
box set
GI
อ่ะ
แบบนี้
เนี่ย
นี้ก็มี
ครับ
เนี่ย
อย่างนี้ฮะ
อ๋ออย่างนี้เลย
อย่างนี้ครับ
ใส่กล่องแบบนี้เลย
ทั่วประเทศ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ะ
มากเลยค่ะน้อยนาปากช่องคือ
ะ
ตรง
ดี
ต่อ
นี้พวกเรา
มาก
มาดีกว่าอันนี้เป็นแบบ
น่าจะเหมา
ค่ะ
ว่าสมุนไพรที่ต้องมีทุกบ้านเลยนะคะทางนี้พริกไทยตรังนะคะคุณทรายสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่
ค่ะสวัสดีค่
พริกไทย
ะ
ะ
มันต่างกันยังไงอะคะบุมว่ามันก็น่าจะเหมือนกันนะ
มันต่างตรงที่พริกไทยตรังค่ะ เป็นพริกไทยที่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมของจังหวัดตรังเลยชื่อว่าพันธุ์ปะเหลียน
โอ้ โอ้ปลาเหลียนนะ
ปะเหลียน
ใช่
ฮะ
ตัวนี้คือเครื่องราชาเครื่องเทศแห่งแดนใต้ที่รสชาติเลือนหายไปกว่า100
โอ้เราไม่เคยรู้เลย
ปีแล้ว
ต่างจากพริกไทยตะวันออกยังไง
ยังไง
ตัว character ของเขาอะค่ะ จะมีรสชาติที่เข้มข้นเผ็ดร้อนชัดเจน แล้วก็ความหอมนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย
พริกไทยใต้
ใช่ค่ะ
หรอคะเขาจะมีแบบแต่ละสีเหมือนกันไหมคะ
แต่ละสีจะต่างกันค่ะตัวอย่างพริกไทยดำเนี่ยจะมีความเข้มข้นเผ็ดร้อนเหมาะกับ
อย่างอันนี้
เนื้อสัตว์ต่างๆ อาหารคาวต่างๆ ได้หมดเลยใช่
จะแยกนี่ฉันชิมอันนี้ละหอม
ส่วนแดงเนี่ยจะมีความหอมหวานค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อมีความหอมหวาน
มีความหอมหวานและมีความหวานอยู่ที่เปลือกด้วยค่ะ
เอาจริงเหรอคะ
พริกไทยขาวเหรอ
ลองชิมได้ค่ะ
เฮ้ย
พริกไทยขาวเนี่ยทำมาจากพริกไทยแดงที่สุกงอมเลย แล้วก็ปราศจากสารฟอกหรือสารเติมแต่งใดๆ
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
พริกไทยเมืองตรังซื้อได้ที่ไหนยังไงคะ
ซื้อได้ที่เพจ Facebook ค่ะ Black Gold พริกไทยตรัง ภาษาอังกฤษ Black Gold ตรัง Pepper ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0935655922 ค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาอีกดีกว่านะคะต่อไปสวัสดีนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเจี๊ยบนะคะอันนี้คือข้าวสร้างสุขนะคะเป็นข้าวก่ำล้านนาจากพะเยา
ข้าวสร้างสุก
ใช่ค่ะ
คือยังไงอะคะข้าวก่ำคือ
ข้าวก่ำคือ
ข้าวก่ำจริงๆคือก่ำก็คือสีม่วงเข้มเนาะปกติเนี่ยคือสายพันธุ์เขาจะเป็นสายพันธุ์ข้าว
นี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่เหรอคะ
เหนียว ค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยค่ะความพิเศษคือเราสามารถเอาไปหุงได้เลยปกติข้าวเหนียวหุงไม่ได้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราสามารถหุงได้เลยก็คือหุงล้วนๆก็ได้นะคะ
อืม
มาปั้นซูชิได้เขามีความหอมนุ่มอร่อยหรือว่าเราไปปนกับตัวข้าวสวยก็คือข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยค่ะก็สุกพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
อร่อยจัง
ไปทำขนมก็ได้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานทำข้าวจี่อย่างเงี้ยค่ะทำได้หมดเลยนะคะทำเมนูได้หลากหลายหุงง่ายๆไม่ต้องแช่นะคะ
ค่ะ
ใช่เพราะปกติข้าวเหนียวเราต้องแช่ก่อนแต่อันนี้คือกินแล้วเป็นข้าวเหนียวแล้วหอมมาก
ใช่
ข้าวนี้
จริงเหรอเขาจะมีความ
ใช่ค่ะ
ข้าว
หนึบ
เหนียว
นี้เพชรกิน
ใช่ไหม
ใช่
ได้ไม่แข็ง
ใช่ค่ะ
สั่งได้ที่ไหนอย่างแพทอยาก
ได้ ค่ะ
อ่า
จะซื้อไปทาน
อ่าค่ะก็ง่ายๆเลยนะคะก็คือเอาเบอร์โทรก่อนนะคะ081
อร่อย
ค่ะ740 7822นะคะ
อืม
หรือว่า Facebook นะคะข้าวสร้างสุข
ข้าวสร้างสุข
ข้าวหายากข้าวโภชนาการสูงค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มีข้าว
ค่ะ
ถัดจากข้าว
แล้วก็ต้องมีกับ
สวัสดีค่ะ
ก็คือปลาสวัสดีค่ะ
กินกับปลาต้องดี
สวัสดีค่ะ
เรื่องราวของร้านนี้
อันนี้ คุณอรวรรณปลาช่อนแม่ลา
แม่ลา
เขาดังอยู่แล้ว
ดังมาก
อร่อยมาก
เอกลักษณ์คือยังไงนะคะพี่
ปลาช่อนเมลานี่จะเอกลักษณ์จะเป็นเนื้อนุ่ม
จริง
เนื้อนุ่มเวลาเอามาทอดทานแล้วจะกรอบนอกนุ่มใน อันนี้ตัดชิ้นเรียบร้อยแล้ว มีแต่เนื้อล้วนพร้อมทอดได้เลย
โอ้โห
โอ้เลิศ
ใช่
เขามีทั้งแบบตัวและแบบชิ้น
ใช่ชิ้น
ใช่ค่ะ น้ำหนักเท่ากัน น้ำหนัก 500 กรัมเท่ากันค่ะ
น้ำหนักเท่ากัน
อันนี้เป็นปลาสลิดค่ะ
มีด้วย
อันนี้เป็นสลิดแดดเดียวเนื้อจะใสมากเลย
สลิด เนี่ยเนื้อ
เนื้อ
เนื้อใสมาก
เขาทำดีสะอาด
คนอยากซื้อสามารถไปติดต่อซื้อได้ที่ไหนจ๊ะแม่จ๋า
ค่ะ
ซื้อที่ 089 744 2523 แล้วก็ใน Facebook แม่อรวรรณ แล้วก็ใน Shopee ใน TikTok มีค่ะ
โอ้ โห
ในตอ
ลดมาขอบคุณนะคะแม่ค่ะขอบคุณนะค
ทุกอย่าง จริงๆ
ขอบคุณค่ะแม่
ะ ถัดมาดีกว่าค่ะนี่เรายังมีผลิตภัณฑ์นะคะ
จิบกาแฟ
เยอะจริงๆ
กาแฟค่ะกาแฟเทพเสด็จนั่นเองนะคุณกาแฟเทพเสด็จเนี่ยนะคะก็เป็นกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์หลักนะคะคาทูราคาทุยคาติมอปลูกในตำบลเทพเสด็จนะคะซึ่งปลูกผสมผสานร่วมกับป่าต้นน้ำที่ให้ร่มเงาแก่ต้นกาแฟค่ะและในช่วงที่ดอกกาแฟบานเนี่ยก็จะมีผึ้งคุณผึ้งเนี่ยก็จะเป็นตัวถ่ายละอองเกสรนะคะให้กับดอกกาแฟแล้วก็ดอกไม้ป่าคุณเขาก็จะมีกลิ่นที่หอมมากๆอุ๊ยเป็นกลิ่นเกสรดอกไม้
แกะซองยัง
หอม
ได้รับการขึ้นทะเบียน GI ของตำบลเทพเสด็จนะคะที่เชียงใหม่นั่นเองนะคะ
ดีมาก
ก็จะมีเป็นกาแฟเทพเสด็จเป็นแบบกระป๋องแบบนี้
กระป๋องดีมาก
เขาทำเก๋อ่ะ
กระป๋องละ 500 เท่านั้นเองคุณแล้วก็อันนี้ถุงสีดำคั่ เข้มนะคะ แล้วก็มีเข้มโรงคั่วถุงสีดำคั่วอ่อนคือสีทอง
สีทองคั่วอ่อน
สีแดงคือคั่วกลาง
คั่วกลาง
แล้วก็มีถุงสีขาวคั่ว
สีขาว
ตอนนี้ก็คั่วกลาง
กลาง คือมันจะมีคั่วกลางคั่วเข้มคือวิธีการคั่วเขาจะแตกต่างไปติดตามนะคะผลิตภัณฑ์ได้ที่
แล้วแต่เราชอบ
Facebook DTC Food Product นะคะ โรงคั่วกาแฟเทพเสด็จนั่นเอง หรือโทรไป 0897557064 นั่นเองนะคะ และถ้าใครบอกว่าซื้อมาจากดูรายการของเรา
จ้ะ
มีส่วนลดให้
ยังไง
50 บาทคุณ เยอะถึงวันที่
ลดเยอะ
21 ธันวา
ไปนะ
โอ้โห
ส่วนอันนี้ค่ะ
ชมหนูเหรอ
ไม่
ไม่
เป็น
ผ้า
ผ้ามะฮ่อมนะคะเป็นผ้าพื้นเมืองนะของจังหวัดแพร่ซึ่งได้รับตรา
ผ้า
GI เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ซึ่งผ้ามะฮ่อมผลิตจากผ้าฝ้ายที่ตัดเย็บ
ผ้าดูเย็นจัง
แพร่
เป็นตัวแล้ว
เขาดัง
แล้วนำมาย้อมนะคะในส่วนของการทำลวดลายเนี่ยก็จะมีเทคนิคอยู่3เทคนิค
ลายน่ารัก
1 เลยคือมัดย้อม
อืม
2เพ้นวาดด้วยภูกัน
อันนี้วาด
3เป็นแบบบาติกปั๊มเทียนค่ะของที่นำมาโชว์วันนี้น่าซื้อหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหมวกอย่างเงี้ย
เขามาดัดแปลง หน่อยคุณย่า
เพ้นลายย้อมอย่างเงี้ยเนี่ยแม่
คุณย่าอยากได้กระโปรง
250 มีเสื้อครอปผู้หญิงนะคะ550มีเสื้อเชิ้ตฮาวายนะ690มีกระโปรงนะคะ590เสื้อเชิ้ตชาย690อย่างเงี้ย
อุ้ยไม่แพงด้วย อันนี้เดรส
แล้วมีเดรสคอจีนย่าชอบแน่นอน
ใช่
1,290 มีชุดเดรสด้วยมีผ้าโพกหัวที่บูมใส่นะคะ
อันนี้
พี่ผ้าพันคอ
99 บาท ผ้าคลุมไหล่ด้านหน้า
เอาคุมไหล่ยังไงลูก
อันนั้นอ่ะ650 บาทนะคะ
อุ
ไป้
ย
สามารถซื้อได้เลยที่ศูนย์เรียนรู้นะคะมอฮอมปะเหงี่ยมได้เลยค่ะ
อยากได้
ฉันซื้อ
น่ารัก
มากนะต้องบอกที่มาวันนี้เนี่ยแค่เป็นส่วนหนึ่งของสินค้า
แล้วว่า
GI ที่ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะทั่วประเทศเนี่ยเขามีถึง216ชนิด
จ้ะ
รายการ
รายการเลยนะคะไปเลือกซื้อกันได้เลย
อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะทุกสินค้าของทุกร้านนะคะ
สวย
ที่มาโชว์ในรายการนี้ได้และร้านอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้
เดี๋ยวเราขึ้นให้ทางหน้าจอนะคะ
ค่ะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกร้านนะคะที่ยกสินค้า GI มาโชว์บางส่วนเท่านั้นนะเขามี200กว่าสินค้าเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะเบรกหน้าสิ
เบรกก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปคาเฟ่ดีกว่า
เราได้ผ้าแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอิน
ชุดหนูคือไปคาเฟ่ได้เลย
สวย
ได้ไปเชียงรายกันไหม
ได้
ๆไปเชียงรายไป
ล่ะ
ได้
เชียงราย
จากเชียงรายแล้วไปต่อลาดพร้าวกับคาเฟ่รักโลก
หนูขอไปเอากาแฟเกลือมาต่อเนื่องก่อนนะอร่อยมาก
ได้สิได้สิ
หนูหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะอร่อยมาก
หยุดช็อปก่อนพี่ดาวพาไปคาเฟ่
ฉันอยากได้วิกไทย
หยุดช็อปก่อนเพราะวันนี้จะพาไปคาเฟ่รักโลกไปลาดพร้าวซอย15ร้านนี้ชื่อว่า
ก่อน
8 1.5 ไปด้วยกัน
อืม
ชื่อตั้งมาจาก อุณหภูมิของโลกครับ เราพยายามชักชวนคนมา ทานอาหารที่อุณหภูมิไม่ให้เกิน 1.5 องศาของโลก เรามีของ ที่ เป็น zero waste เยอะครับ เราพยายามใช้ทุกอย่างให้มันแบบ ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดลดขยะให้น้อยที่สุดครับก็เลยทำร้านขึ้นมาครับร้านหนึ่งก็อยากให้คนอื่นเขารับรู้ในสิ่งที่เราทำด้วยครับ
ใช้วัสดุตกแต่งร้านที่เป็นของวินเทจสะสมรวมถึงเมนูต่างๆเขาก็ อิงกับเรื่องของการรักโลกหลายคนถามว่า
อืม
8 1.5 นี่คืออะไร
โอ้คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของคำว่า eat
อืม
แปลว่ากินส่วน 1.5 มาจากข้อตกลงร่วมกันที่จะทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงไม่เกิน
อ๋อ
1.5 องศา
อ๋อ
คือมี detail เข้าใจยังเป็นชื่อร้าน
อืมอืมอืม
อ่ะ แนะนำกันหน่อย The g i s Egg Homemade Yogurt ค่ะ เป็นครีมโยเกิร์ต homemade หมักแบบคอนเซปต์ Zero Waste คือไม่มีขยะทิ้งเลย
โอ้ย
เฮ้ย
จริง
ไฮ
ดีอ่ะ
วะเนี่ย
ไลท์อยู่ที่เมื่อกี้เห็นไก่เดินอยู่ใช่ไหม
ใช่แม่
อืมอืมอืม
พอเขาจะทำมีคนสั่งเมนูนี้เขาจะเรียกกุ๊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 ก
เอาไก่มาแล้วจะ
ไม่ใช่ไข่ลูกไข่ไก่
อ๋อให้ไข่
ฮะ
จริง ไข่จากไก่ที่เขาเลี้ยงเอง หัวหิน smoked cheese ค่ะ เป็น sourdough homemade
จริงปะเนี่ย
ทำเอง top ด้วยครีมชีสรมควันจากหัวหินเขาว่างี้นะ
อื
Creamy House Egg Omelette Waffle with Salmon นูแต่ละเมนูเขามีdetail
ม เก๋เนาะ
มีรายละเอียดนะคะ ต้องรักโลกเท่านั้น เครื่องดื่มจากทุกคน Homemade Apple Cider Mix Citrus
คุยไม่รู้เลย
เลมอนผสมมะนาวผ่านกรรมวิธีการหมัก เขาจะเป็นเหมือนกับชาหมัก
เอ อ
เข้าใจยังได้รสเปรี้ยวสดชื่นเปลือกนำไปตากแห้งและใช้ตกแต่งแก้วร้านอยู่ในซอยลาดพร้าว
ช้ามาก เออ ตายแล้วเขาใช้ทุกอย่าง
15 ค่ะ เปิด 9 โมงถึง 4 โมงเย็น หยุดวันจันทร์
ไปต่อดีกว่าสายหวานอันนี้ย่าชอบบูมก็ชอบคือเราอะสองคนอะเป็นคอสโคนสโคนเนี่ยเป็นขนมที่แบบสไตล์อังกฤษแท้ๆคุณแล้วทำยากมากนะเดี๋ยวจะพาไปนะคะร้านนี้ร้าน
จ้ะ ตลอด ใช่
Paul Scone ค่ะ
อยากมีกาแฟกินที่บ้านชงกินเองให้เพื่อนๆกินช่วงโควิดที่แบบไปร้านไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมาเปิดร้านกาแฟเล็กๆใน บ้านสโคนแบบสไตล์อังกฤษแท้ๆที่แบบไปหาที่ไหนยังไม่ค่อยเจอที่แบบกินคู่กับ clotted cream ที่ต้องใช้ การทำเป็น slow cook ประมาณเกือบวันหนึ่งเลยครับ
สโคนที่ร้านเป็นสไตล์ homemade ค่ะอบสดใหม่ทุกวันวันต่อวันมีให้เลือกรสชาติเดียวเลย plain สโคนทำเองทุกขั้นตอน
โอ
ทานกับสโคนห้อมๆนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะเข้ากันมากๆซึ่งอันนี้นะคะเป็นคาเฟ่แบบเล็กๆตกแต่งเรียบง่ายนะคะมีที่นั่ง
อืม นี่ไง
3-4 ที่นั่งเท่านั้นไฮไลท์ก็คือจริงๆอีกหนึ่งอย่างก็คือกาแฟค่ะเพราะว่ากาแฟเขาคัดสรรเมล็ดมาจากเกษตรกรไทยคั่วเองอยู่ในโรงคั่วเล็กๆหลังร้านนี่แหละ
กาแฟ
อืม
ทุกอย่างคุณทำเองหมดเลย
อยู่หลังร้านหมด
แนะนำให้ดื่มนะคะอเมริกาโน่นะคะลาเต้สตรอเบอรี่หุยน่ากินมากเลยอะ
เฮ้ยอันนี้นะ
ลาเต้สตรอเบอรี่เพราะว่าสตรอเบอรี่แยมเขาก็ทำเอง
Yeah.
ด้านล่างเป็นไซรัปสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีแบบแยมโอ้ยน่ากินจังเลยอะ
เนาะ
แล้วก็ยังมีเมนูนะคะ salted caramel ค่ะส่วนผสมของคาราเมล3ชนิดลงไปในแก้วกาแฟโอ้โหน่ากินมากที่นี่ก็มีเมนูชาไทยนะคะเป็นชาใต้ผสมลงไปด้วยนะคะชงสดเข้มข้นมากๆกินแล้วตื่นกินแล้วดีร้านอยู่หลังสน.สุทธิสารใกล้กับ
นี่คือ ชาไทยน่ากิน โอ้ ย
MRT สุทธิสารนะคะเปิด 10 โมงถึง 4 โมงครึ่งทุกวัน
คุณย่ามีจังหวัดที่คุณย่าชอบมาก
เอ้ยจะบอกว่าไปเชียงรายช่วงนี้คือหน้าหนาวเราต้องไปเที่ยวเชียงรายบางทีเราเที่ยวเสร็จแล้วเราหาร้านกินร้านนี้ตอบโจทย์ครอบครัว
ประจำ เดี๋ยวก่อนนะเชียงรายเข้าใจแต่หมูย่างเมืองตรังนั้นอะไรอ่ะ
หมูยะคือเขาไปใต้ก่อนแล้ว
มีคนไปตังว่ะ
ย่าชวน
ก็ก่อนจะตีขึ้นเหนือน่ะ
ตีนาน
ลองท้องเสียก่อน
น้องต้องลองทั้งตัวเลยเพราะจากตรัง
คนไปตัง
ใช่
ไปเชียงรายมัน
ก็เดี๋ยวหนู
เอาไปเชียงราย
ไปไกล
ไปเชียงรายก่อนคุณย่า
อ่ะ ไปเชียงรายร้านนี้นะคะดิไอวี่เชียงรายคืออาหารนี้ไปแบบครอบครัวตอบโจทย์ทุกคน
ย่าไปเหรอ
ย่าไปมาสิจ๊ะนะไปเที่ยวแล้วก็แวะไปกินข้าวด้วยนี่ร้านนี้เลยอยากแนะนำดิไอวี่นะคะเปิดมาแล้ว3 ปีนะคะเป็นที่เลื่องลือของนักท่องเที่ยว
ขนมอร่อยมาก
จริงขนมอร่อยไอศครีมอร่อยมากแล้วอาหารเขาหลากหลายนะเป็นเห็นเป็นร้านแบบนี้แต่มีทั้งอาหารเหนือก็มีอาหารไทยแบบภาคกลางก็มีนะคะอาหารยุโรปพวกสเต็กอะไรก็มีนะคะแล้วเขาบอกว่าคือรสชาติเนี่ยทำถึงทุกจานคือกินแทบท้องแตกอาหารนะคะ
บอกเลย ร้านนี้ ข้าวซอย เหนือแท้ๆเหนือแท้
เมนูที่วันนี้ไปชิมนะคะอย่างออเดิร์ฟเมืองก่อนมีทุกอย่างนะคะแล้วเขาก็ยังมีข้าวซอยไก่แบบนี้ไก่มาเป็นน่องๆน้ำขลุกขลิกแล้วลาบหมูคั่วคือไปถึงต้องสั่ง
ๆแรก ว้า เธอแต่กินในคาเฟ่ ลาบเหนือลาบเหนือ
อันนี้คือดีมากเลยผัดแหนมใส่วุ้นเส้นกระเทียมโทน
แหนม ไปดีกว่า
มันนัวแล้วนี่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เห็ดหอม
เห็ดหอมผัดอะไรนะผัดซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว เห็ดหอมซีอิ๊ว
โอ้
แล้วมันไม่แบบกลิ่นมันดีแล้วมันนุ่มมากอันนี้เป็นอาหารภาคกลางละนะคะก็คือยำมะเขือยาวอร่อย
โอ้ย
หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือที่นี่นะ
เธอ
ส้มตำอร่อยมากไม่น่าเชื่อเราเห็นเป็นคาเฟ่เขาบอกลองส้มตำสิคะคุณปอส้มตำคือส้มตำปลาร้าก็มีนะคะส้มตำผลไม้ก็มีแล้วขนมเขาบอกว่าเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นเบเกอรี่ที่เขาทำเอง
นี่คุณย่า กินคนเดียวเหรอฮะ
นั่นน่ะสิฉันกินไปได้ขนาดนี้เลยเหรอคือเบเกอรี่เนี่ยเขาทำเองเขาเน้นหวานน้อยเลยค่ะแล้วที่ขายดีคือพวกกาแฟเค้กกาแฟโรยหน้าอัลมอนด์เค้กส้มชีสเค้กเค้กชาไทยเลมอนทาร์ตและที่อยากให้ไปชิมคือไอศครีมของเขาไอศครีมของเขาเนี่ยไอศครีมกระท้อนไอศครีมมะขามดิไอวี่อยู่หน้าไนท์บาซ่าถนนพหลโยธินนะคะตรงถ้าเกิดใครไปที่เชียงรายเนี่ย
ทำไมเยอะขนาด นี่ เจอเลยไนท์บาซ่า
คือเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะทุกวันไม่มีวันหยุด
แต่ตอนนี้หลายคนอยากได้ปฏิทินช่อง3ทำอย่างไร
ค่ะ
เพียงตอบคำถามนะคะว่าชอบทานอาหารประเภทไหนมากที่สุดค่ะ
ตอบที่ไหนคะ
ค่ะ
ตอบมาได้เลยนะคะใน Facebook ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วช่อง
ดูท่า
33ค่ะ
แจกกี่วันคะ
ดูพิตตี้ปฏิทิน
แจกอีกแค่2วันเท่านั้นนะคะ
วันละกี่คนคะ
15คนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะส่งกันเข้ามาชอบทานอาหารประเภทไหนมากที่สุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะ Runway Items ค่ะ Whippy Rose นะคะแล้วก็โอลาลาค่ะ
วันนี้เรา 4คนลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอช็อปของ
ค่ะ
GI ก่อนค่ะพวกเราผู้
จ้า
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
คุณก็ดึงสคริปต์ไป